มา <laughs> ได้อยู่แหละ วันนี้ก็ต้องมาลุ้นดูนะครับวันนี้ บิ๊กบากิกลับมาชุดลุดมาลุ้นมาชุดมาลุ้นชุดครับผม เป็นกรรมพูดผิด ไป อีก3 นาทีครับ เสียงเบาไปเสียงดังไปบอกนะครับ ระหว่างนี้ก็รอไปก่อนครับ รออีก1 นาที 20มารุ้นกัน คู่นี้คะแนนเป็นต่อบิ๊กบากิคะแนนนำนะ เขาให้คะแนน ต้องมาดูว่า ฝั่งพี่หลอดรูน่าจะจบ ฝั่งพระของพี่ชิตังได้ก่อนไหม ถ้าถามว่าพี่ชิตังเคยชนะไหมผมก็คิดว่าเคยชนะ มาฝั่งบิ๊ก บากิเคยชนะไหมผมว่าก็น่าจะเคยชนะเพราะไม่เคยรู้เลยว่าเขาเคยเจอกันหรือเปล่า ตอนรอบเก็บคะแนน ผมก็เหลือ MVP หนึ่งนะ แต่แล้วเหมือนกัน ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยทำ ใช่เพราะผมก็ ตอนนี้ก็รอนี่แล้ว รอรอไปได้แหละอันนี้ก็ไปฟาร์มทิ้งไว้เหมือนกัน โอเค รอบแปดทีม <coughs> แล้วพวกเราได้อะไรครับ เออ โอเค มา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 ดู stream หน่อยมา อ๋อก็มาดูครับตามสายตอนนี้วันนี้วันที่29เนาะคู่มาลุ้นชุด กับบิ๊กบากิสู้กันวันนี้แล้วก็จะได้ผู้ชนะเข้าไปอยู่ข้างใน <coughs> ในของสายล่างเนาะส่วนสายบนก็จะเป็นของชาร์คเมาส์กับ LAV สู้กันใครแพ้จะตกลงมาสายล่างเพื่อหาคู่ชิงของสายล่างเพื่อไปเจอกันครับ หึ วันนี้ข้างล่างวันนี้ข้างล่าง ต้องลุ้นแล้วต้องลุ้นแล้วสายล่างใครจะได้วันนี้ สายบนนี่รอละใครจะไปเป็นคู่ชิง Big Bragi Duck vs มารุนชุด วันนี้ ผมก็ยังไม่ชอบไอ้ข้างล่างนี่อยู่ดีนะ ไอ้2 นาทีสุดท้ายแล้วเล่นเนี่ย ตายแล้วเกิดไม่ได้ แล้วก็มีพาราหลายคนก็มาตายหลัง2 นาทีเหมือนกัน มาแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในหน้าดัฟตัวแล้ว โอ้กรอบเกิบดูอลังการจังเลย เอามีโค้ดขึ้นมาครับ พี่มิก save ครับ save save โค้ดครับกรอกครับ ทันไหมทันไหม ส่งให้ส่งให้ส่งให้ โค้ดมาแล้ว ได้ออฟแมวนะ WOC นะครับ โค้ดขึ้นมาแล้ว WOC Season 5 S 5 Ray เป้ส่งกลับมาให้กูด้วยนะ อายุเลยดิ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว มาแล้ว ในเลสไม่ได้ มาแล้วครับบิ๊กบากิดินจวย มาแล้วตอนนี้ กล้องจับไปที่วิลกินนะครับวิงกี้วิงกี้วิงกี้ลูดแล้วครับวิงกี้ลูดแล้ว ลูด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 ล่วงไปแล้วครับฮาชิตังล่วงไปแล้วครับรอบนึง โอ้ยชุบขึ้นมาอย่างไว ตอนนี้ไล่ตามนะครับไล่ตามเก็บอยู่ โอ้โหพี่มิกกี้เขายืนชิวเลยว่ะเข้าในวง ตอนนี้น่าจะพระน่าจะโดนไล่อย่างหนักนะพระเอาแล้ว เมื่อกี้เก็บไปอีกหนึ่งครับ ลุกขึ้นมาลูดพาไปอีกรอบพาเก็บพาตายหมดแล้วครับตอนนี้พาตายหมดแล้ว ตอนนี้พาตายหมดแล้ว น่าจะเป็นไปตามแผนที่เล็งไว้ครับเขาน่าจะเล็งเก็บฝั่งพาของพี่ชิตังก่อน ใช่ใช่มันเป็นงี้หมดเลยทุกคน ตั้มเป็น OB ครับ ครับ โอ้ยพาชุบลุกขึ้นมาหมดแล้วตอนนี้ โอ้โหพระลุกมาอีกแล้ว ตอนนี้ เจ็บหนักเจ็บหนักตอนนี้ พี่ชิตังล่วงไปแล้วครับ โดยพี่บอมทับพระขึ้นมาใหม่ครับตอนนี้ พระล่วงไปอีกแล้ว ติดวิกหมดแล้วตอนนี้พระติดวิกแรงๆเลยอย่างหนักครับตอนนี้ ต้องบอกว่าตอนนี้ศึกหนักแล้วครับ พี่ชิตังโดนจับอยู่ครับ โบเพื่อเอาตัวรอดอยู่ตอนนี้พี่ชิตังโบเพื่อเอาตัวรอดอยู่ พี่ชิตังจะตายพี่ชิตังจะตายแล้ว โอ้โหยังเด้งกลับมาอยู่ครับยังเด้งกลับมาได้อยู่ พี่ชิตังจะล่วงอีกแล้วครับ มังสีโสทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ BLK ก็วิ่งเหนียวตัวรอดน่าจะรอสัตว์รี skill ชุบขึ้นมาหรือเปล่าจะเข้า2 นาทีแล้วครับ มังสีโสโดนลูด มังสีโสโดนลูด BLK โดนลูด BLK ล่วงไหม ล่วงไปแล้วครับ BLK มังสีโสจะล่วงไหม โอ้ยมังสีโสก็จะล่วง มังสีโสล่วงไปแล้วครับ พี่แวนเก็บไปครับตอนนี้เหลือพี่ชิตังคนเดียว โดนลุมแล้วครับพี่ชิตัง ลูดต่อเอ้ยพาลุกขึ้นมา2 ตัวเลย พาล่วงไปแล้ว1ครับ พาตัวสุดท้ายล่วงครับจบไปแล้วครับเกมแรก โอ้ยพี่ชิตังฆ่าไป1หลอดลูน่าฆ่าไป12บลิงคลีฆ่าไป5พี่แวนฆ่าไป6ครับ ใครไม่ทันโค้ดนะครับมีโค้ดอีกทีหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับผม ดูโค้ดได้เลยนะครับ เป็นโอ้ของนี่ให้ถึง ออฟแมวให้ถึงการ์ดเลยนะครับ ออฟแมวขั้นสูงออฟแมวขั้นสูง รอบที่2ยังจะเป็นเหมือนเดิมไหมทีมเดิมอยู่หรือเปล่าครับ เดือดจัดเดือดจัด รอบนี้ ชาวสวนยังไม่สามารถชูจอบขึ้นได้นะครับ หลังจากกบเกมแรกไป มาดูเกมที่2จะแก้ได้ไงเอาเกมที่2เริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้มาที่กลางสนามแล้วครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วใส่แล้วครับพาจะล่วงแล้วครับพาจะล่วงแล้วทั้ง2ตัวเลย ตอนนี้เอาแล้วโดนไล่ลูดอยู่นะครับตอนนี้ดวงดีไม่ใช่ไปแล้วครับมิงกี้เก็บแล้ว1เอาเดอร์คอนเนอร์กำลังจะล่วงครับรอบที่2อุ้ยวิ่งหนีทันครับสไนกับนี่ไม่สนใจครับอ้าวตอนนี้ฝั่งนี้วิ่งลุมตมพี่บิงกี้นะครับ พี่หลอดวิ่งตามพาอยู่นะครับบาเดอร์ พาล่วงไปแล้วครับตัวหนึ่ง ดูนี่ไม่ใช่กูล่วงไปแล้วครับ ตอนนี้พาตายไปหมดแล้ว ตอนนี้พาตายไปหมดแล้ว พี่หมังสีโสลุกขึ้นมาพี่หมังสีโสโดนอยู่ครับตอนนี้ พี่ชิตังโดนอยู่ครับ พี่ชิตังเป็นไงบ้างตอนนี้ ขึ้นมาเชนนะครับหลอดมาโบมาครับเลือดขึ้นมาแล้วหมังสีโสล่วงไปแล้วครับพี่มิกกี้ลูดลงไป พี่นินจู เรียบร้อยเหลือพี่เบลเคตัวเดียว ตอนนี้พี่เบลเคคนสุดท้าย จะยื้อได้หรือเปล่า จบไปอย่างรวดเร็วครับกับเกมที่2โถมอย่างชัดเจน พี่บอมเก็บไป4พี่มิกกี้เก็บไป3พี่แวนเก็บไป1 2-0ครับตอนนี้ จะมีความเป็นไปได้ไหม จะมีความเป็นไปได้ไหม ต้องมาดูครับจะมีความเป็นไปได้ไหมอยู่ไหมนะครับตอนนี้ รอบที่3มาแล้วครับ เข้าสู่เกมที่3อีกทีหนึ่งครับ โอ้ เป็นยังไงครับ ฝั่งนี้จับตาไปที่พี่บอมครับตอนนี้ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้โห ระเบิดเข้าไประเบิดกลางวงครับตอนนี้ พี่เมื่อกี้เปิดลูดแล้ว เอ้า ยิงไม่ออก น่าจะยิงออกแล้วตอนนี้ ดวงดีไม่ใช่กู โอ้โห พี่เมื่อกี้ก็โดนลูดอยู่ โดนลุมอยู่ ตอนนี้หนีจากการโดนลุมออกมาได้แล้วครับ พี่บีโอเคตามติดเลยนะ ตามติดเลยนะครับ พี่หล่อลูน่าตามพระนะครับ ให้พระล่วงอยู่นะครับ ตอนนี้ เขาพยายามทำให้ โอ้ พระล่วงพร้อมกันเลย พระล่วงไปพร้อมกันเลย ชัดเจน ชัดเจนตอนนี้ พี่บีโอเค พี่มังสีโสวิ่งหนีอยู่นะครับ เด้งเลือดที300ล้าน เป็นยังไง เป็นยังไง เด้งเลือดสู้อยู่ ตอนนี้พารากับไนท์2ตัววิ่งหนีอยู่นะครับ วิ่งหนีจันจับกุมอยู่นะครับ ตอนนี้ พี่แวนก็เก็บ damage จากตรงกลาง พาลุกขึ้นมาหมดแล้วครับ ลุกขึ้นมาทั้งทีมแล้ว น่าจะเป็นจากสัตว์นะครับ ตอนนี้ ทั้ง2ตัวครับ ลุกขึ้นมาแล้วตอนนี้ พี่มาดูที่พี่ชิตังครับ วิ่งไล่โบอยู่นะครับ เก็บ damage อยู่ตอนนี้ ทำ damage ได้ไหมอ๋อ พี่พิงกี้โดนอม ตอนนี้ พี่บอมวิ่งตามพระอยู่นะ วิ่งตามพระอยู่ครับ พระโดนเผาอยู่ตอนนี้ พระล่วงไปอีกรอบนึงครับ ทั้ง2ตัวเลยพร้อมกันอีกแล้ว โอ้ ตอนนี้เจ็บมากครับเจ็บหนักอยู่เจ็บหนัก ตอนนี้ก็เหลือแค่ BLK กับหมังสีโซตอนนี้ น่าจะจบไปที่ 3-0 ตามคาดหรือเปล่าครับเปิดรูดไปแล้วครับเรียบร้อยล่วงไปครับ แล้วรูดยังเหลือพอที่จะมารูดพี่หมังสีโซลงไปครึ่งหลอดนะครับตอนนี้เลือดเด้งกลับเข้ามาเต็ม ตอนนี้หลอดหน้าไล่ตามอย่างติดประชิดครับ เรียบร้อย 3-0 ครับพี่แวนเป็น MVP ไปเลยครับ damage ยืนจ่ายตรงกลางง่ายๆครับ เกมนี้ จบเร็วจัด ผู้ชนะวันนี้ได้แก่ Big Bragi Duck นะครับผมยินดีด้วยครับเข้ารอบไปแล้ว เข้าไปรอกับสายบนที่จะตกลงมานะครับเพื่อแข่งกันอีกรอบเพื่อจะเป็นคู่ชิงครับ เฮ้ยมีโค้ดขึ้นมาอีกแล้ว มีโค้ดขึ้นมาอีกแล้วครับ ส่งให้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  โค้ดขึ้นมาแล้วครับโค้ดตัวนี้ขึ้นมาอีกแล้วครับอย่าลืมนะครับมีโค้ดขึ้นมาอีกแล้ว พิมพ์กลับมาด้วย มีโค้ดขึ้นมาอีกแล้วตอนนี้ Congress นะครับ WOC S5 Congress นะครับพร้อม จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ Big Bragi ขึ้นรอคู่ข้างบนที่จะตกลงมาครับสายผู้ชนะอยู่ด้านบนนะครับพรุ่งนี้จะเป็น Sharks Mouse นำทีมโดย Roger X นะครับออกมาเจอกับ LIV to Win นะครับนำทีมโดยพี่ปานะครับ พรุ่งนี้จะต้องมาดูกันครับว่าคู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะเพื่อเข้ามาตกลงมาเพื่อไปรออยู่ข้างบนและอีกคนหนึ่งจะตกมาสายล่างเพื่อมาสู้กับทีมของพี่บอมบิ๊กบากิ ต้องบอกว่าเป็น3ทีมตัวตึงจริงๆครับ จบไปแล้วนะครับวันนี้ กับ stream ของ ช่อง การแข่งขันวันนี้ ดุเดือดจัด ดูเดือดจัดครับดูเดือดจริงๆ เดือดแบบไม่ต้องสงสัย ลูดทีนี่คือล่วงไปหมดนะครับ นะ เรามากรอกรับโค้ดหน่อย รับสำเร็จแล้วโค้ดนี้ ได้เป็น อัปเกรดกับรีไฟว่ะ โอ้ ตีบวกนะ โอ้อัปเกรดถึงสีม่วงอะดีไม่ขึ้นสีรุ้งอะพี่ มาดูครับ เข้าไปรอละเข้าไปรอแล้วครับ วันนี้คนนี้เข้าไปรอแล้วตรงนี้ พวกนี้นะ Shark Mouse กับ LV มาดูครับจะเป็นยังไง2ทีมเข้ารอบ1ทีมพรุ่งนี้สายผู้ชนะ ผู้แพ้จบไปแล้ว ได้ที่1ของผู้แพ้ไปรอบนี้เดี๋ยวต้องมาดูพรุ่งนี้อีกทีนึงที่1ที่สุดของผู้แพ้ ว่าจะเป็นคู่ไหนเจอกัน ก็จะเป็นผู้แพ้รอบที่4นะครับก็จะเป็น เข้ามาแล้วก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ เดือดมากครับเดือดเดือดจริง ผมเชื่อว่าหลายคนก็ ต้องรอดูแน่นอน เดือดเกิน ทั้งหมดก็สามารถเข้ามาถึงรอบชิงได้นี่ก็ต้องให้กำลังใจทุกคนนะครับ สุดยอดสุดยอดมากๆ ถือว่าเล่นได้ดีมาก ฝากกิจกรรมครับ One Punch Man จะหมดเอานะครับใครจะเปิดตู้ต้องรีบเปิดนะครับเดี๋ยวไม่ทัน ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยครับ ทุกๆคนนะครับผ่านการเติมเพจมาจากที่นี่ทั้งนั้นครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย รวดเร็วทันใจ ต้อง Easy Card อย่าลืมกรอกโค้ดคมจากนาไลน์บนเว็บไซต์จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมกันด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากให้บริการ สอบถามทางร้านได้เลย
โอเคครับ แล้วผมขอแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ Easy Card นะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ Easy Card นะครับ เว็บไซต์นะครับ เติมUID นะ Easy Card นะครับ <coughs> 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถเติมเกมได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องรอคนทำการตอบกลับนะครับ เว็บไซต์สามารถเติมให้คุณได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับ ใครอยากดึงของตอนตีสอง ไม่ต้องห่วงครับ เติมเพชรเด้งเข้าเลยครับ ตีสองลงเพชรได้เลยตอนนั้น ไม่ต้องรอแล้วครับ ว่าร้านปิดไปแล้วเสียดาย ต้องรอโอกาสใหม่ชิ้นหน้าไม่มีอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ Easy Card เช่นเคยครับ สำหรับ <coughs> UgPhone นะ ผมก็ยังมีแพ็กเกจมาให้ดูอยู่นะครับ เป็นแพ็กเกจ UgPhone นะครับ แล้วก็คมจากนารานะครับ ใครเติมสแกนโค้ดตรงนี้วันนี้ โหลดเลยครับ ได้ไปเลยครับ 488 diamond นะครับ หรือเป็นส่วนลดในการซื้อโค้ด เติมวันราคา และที่สำคัญครับ ฟรีใช้ 4 ชั่วโมงด้วยนะครับ อยากลองดูอย่างเร็วหรือเปล่าสู้หรือเปล่า เคยใช้คลาวด์ของยี่ห้ออื่นมาลองเปรียบเทียบดูได้เลยครับว่า ใช้ยากใช้ง่ายใช้ดีไหมครับ แล้วเร็วอยู่หรือเปล่า ยังไงก็ฝาก UgPhone ไว้ด้วยนะครับ กับราคาวันนี้นะครับ ราคาเปลี่ยนแปลงไปตามนั่นครับ เลยไม่ได้ใส่ราคาบาทนะครับ สามารถไปดูราคาเพิ่มเติมได้เลย แต่บอกได้เลยครับว่าถูกอยู่ครับ ถูกมาก ถูกมาก ตอนนี้ก็เหลือแต่กับ ทีมที่เหลือนะครับ บิ๊กบากิ ต้องบอกว่า 8 คน 2 6 3 เหลืออีก 24 คน 24 ตัวละครที่จะต้องเจอกัน ก็มาลุ้นครับจากทีมทั้งหมดที่ส่งแข่งเข้าการแข่งขันทั้งหมดเนาะ มากกว่ากี่ทีมและกี่เซิร์ฟนะ ต้องบอกเลยครับว่า ไปเป็นหมื่นนะครับ มีเป็นหมื่นที่เข้าไปสู้กัน เขาคือ 24 คนสุดท้ายครับ ที่จะเข้าไปยืนในตำแหน่ง 1 2 3 ของการ WOC 5 นี้ของเรานะครับ ยังไงก็ฝากแรงเชียร์กันด้วยนะครับ ฝากเชียร์ด้วย ครับ ฝากไปด้วยนะครับ เท่านี้ ไว้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันก่อนวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมี stream หลัง GVG นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมา stream ให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับ